คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดัง วันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นพระกรุ พระเก่า พระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่อง และทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย
ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็เป็นประจำท่านสามารถเข้าไปชมได้ในช่อง YouTube พิมพ์เข้าไปว่าคุยเฟื่องเรื่องพระหรือในแฟนเพจ ครับคุยเฟื่องเรื่องพระหรือในแฟนเพจของสวนฤาษีสะมรกตจักรวาลพระศิวะไอ้ไข่หรือวัดเจดีย์หรือในแฟนเพจของประหลัดขิกหรือใน เฟซบุ๊ก ของวันชัยสุพรรณท่านก็จะทราบเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระบูชาพระเครื่องเหรียญอาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคลหรือพิธีกรรมต่างๆนะฮะวันนี้เรามีแขกพิเศษรับเชิญนะฮะอาจารย์เบครับอยู่ที่พระพิฆเนศอยู่ที่ จังหวัดสมุทรปราการเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์เบพูดว่าอยู่ยังไงทำยังไงครับสวัสดีครับอาจารย์เบ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับครับครับก็อาจารย์เบแนะนำตัวหน่อย
ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจารย์เบค่ะ โอมมาตรานะคะ ก็อยู่ที่มหาเทวาลัยพระพิฆเนศค่ะ คุ้งบางกะเจ้า จังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะ ก็เราสามารถนะคะเข้าไปดูที่ Facebook มหาเทวาลัยพระพิฆเนศค่ะ ก็จะขึ้นเลยนะคะ เมื่อ search หาใน Google Map ค่ะว่ามหาเทวาลัยพระพิฆเนศปางมหาราชาหนึ่งเดียวในโลกก็จะติดเลยนะคะ ก็จะเจอเลยค่ะอาจารย์
ครับตอนนี้คนเข้าไปเนี่ยอาจารย์เบต้องทำอะไรบ้างขั้นแรก
ค่ะ ก็ถ้าเกิดเข้ามาที่มหาเทวาลัยนะคะ เราก็จะมีจุดบริการค่ะ มีเจ้าหน้าที่แนะนำนะคะ ว่าเรามีการเดินลอดพระชงองค์พระพิฆเนศค่ะ เพื่อลอดเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปค่ะอาจารย์ แล้วก็
ครับ
มีการทำพิธีนะคะ การลงณหน้าทองณหน้าเงินนะคะ ก็เป็นเพื่อความสิริมงคลให้กับตัวเราเองนะคะ
ครับคือหน้าหน้าทองหน้าหน้าเงินเนี่ยคำว่าทองคำว่าเงินเนี่ยมันก็เป็นมงคล
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ตามตำราโบราณมันมีมานานแล้วในสมัยกรุงศรีอยุธยาในตำรับตำราพิชัยสงครามมันมีมานานแล้วตอนนี้มันอยู่ที่การลงพอลงเนี่ยอาจารย์เบต้องใช้คาถาอะไรกำกับ
ค่ะอาจารย์ ก็จริงๆแล้วอะค่ะ เวลาที่เบนได้ทำพิธีอะนะคะ เราก็ใช้พุทธคุณนะคะเป็นคาถาณเรียกเงินณเรียกทอง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ของหลวงพ่อเงินค่ะก็ที่เป็นครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือบางคนเนี่ยสงสัยว่าเอาทำไมเราทำพิธีกรรมแบบนี้เนี่ยทำไมใช้คาถาด้านพุทธะได้
ครับ
ก็เป็นเพื่อความสิริมงคลอีกแล้วค่ะอาจารย์
ครับ หลวงพ่อเงินก็คือเทพเจ้าแห่งโพทะเลอยู่ที่จังหวัดพิจิตรแล้วเป็นพระเกจิอาจารย์ที่องค์เดียวที่มีอุณาโลมอยู่บนหน้าผากคือศีรษะก็ถือว่าอุณาโลมเนี่ยแม้ถ้าเราพูดไปแล้วมันจะลึกเอาว่าหลวงพ่อเงินก็ทำว่าเงินในสุดยอดแล้วก็มีรูปหล่อที่แพงที่สุดองค์หนึ่งหลายๆล้านเลยนะฮะครับลงณหน้าทองณหน้าเงินตอนนี้ทองคำเนี่ยอาจารย์เบเอามาจากไหน
ค่ะ ค่ะ อ่า ชัดเจนแล้วค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะก็เราก็ปลุกเสกที่บางสะพานด้วยนะคะแล้วก็
อ๋อ
มีเอ่อครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถืออย่างเงี้ยค่ะ
คือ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 ทองเนี่ยเราสั่งมาเป็นทองที่มาตรฐานก็คือตาช้าง
ถูกต้องค่ะ
จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็เอาทองคำเปลวเนี่ยทองแผ่นเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปให้เกจิอาจารย์แต่ละองค์ที่เรามีความเคารพนับถือปลุกเสกอธิษฐานจิตแต่นี้ไอ้ทองบางสะพานอาจารย์เบก็ไปเอาแบบเม็ดมาแล้วก็ไปให้เขาตีใช่ไหม
ปลุกเสกถูกต้องค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
คือเดือนนึงเนี่ยได้ไม่กี่แผ่นมั้งผมว่า
ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะสักประมาณยี่สิบเจ็ดแผนสักยี่สิบเจ็ดคนก็น่าจะถือว่า perfect นะคะ
ครับท่านก็ฟังรายการชมรายการนะทองบางสะพานเป็นทองเนื้อเก้าเป็นทองที่ดีนะฮะแล้วก็มีที่เดียวในโลกนะฮะก็คือบางสะพานตำบลอ่าเขาเรียกกำเนิดนพคุณนะฮะครับอำเภอบางสะพาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าตำบลร่อนทองแบบผมเราจำผิดนะฮะ
<laughs> ค่ะอาจารย์
ครับก็ทุกวันนี้เขาก็ยังร่อนกันอยู่แล้วเขาขายเป็นเม็ดเขาไม่ได้ขายเป็นกำนะถ้าเม็ดยังได้มาเป็นรูปสัตว์อย่างเงี้ยเป็นรูปสิงโตรูปรูปมังกรรูปเสือรูปแพงมากแต่นี้ถามว่าอาจารย์เบก็เอาเศษเป็นเกล็ดเนี่ยเอามาหลอมหลอมเสร็จแล้วก็เอามาตีใช่ไหม
ค่ะ สุดๆค่ะ ใช่ค่ะ
ตีเป็นแผ่นแต่นี้
ค่ะ
เวลาก็ปิดก็ต้อง
ใช้มนต์พระคาถา
เรียน เรียนให้ทุกท่านนะการปิดทองบางสะพานเนี่ยก็ต้องติดต่ออาจารย์เบนะเบอร์โทรศัพท์เราจะขึ้นด้านหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่จะปิดได้ทุกคนก็ต้องดูว่าอาทิตย์นี้ทำมาได้กี่แผ่นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับอาทิตย์นี้ได้กี่แผ่นก็คือจะไปเยอะๆคงเป็นไม่ได้ทองบางสะพานเป็นทองเนื้อเก้าเป็นทองที่ดีที่สุดในโลกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับอยู่ที่บางสะพานเขาไม่ได้ขายเป็น เป็นกำแล้วนะเขาขายอย่างเม็ดใหญ่ๆเนี่ยเพื่อนผมได้มาเม็ดหนึ่งเนี่ยซื้อมาเนี่ยถามราคาแล้วเวียนหัวก็หนักประมาณ
ค่ะ
สองสาม กรัมนะฮะครับก็คอยติดตามที่เข้าไปใน Facebook ของอาจารย์เบได้เลย
ใช่ค่ะมหาเทวาลัยพระพิฆเนศคุ้งบางกระเจ้าได้เลยค่ะก็จะเจอเลยนะคะแล้วก็สามารถติดต่อนะคะที่ช่องทาง Facebook แล้วก็จะมีเบอร์ขึ้นให้เพื่อให้ติดต่อมานะคะ
ครับเดี๋ยวพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่เดี๋ยวจะมาตอนสองต่อนะครับ
คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดัง วันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นพระกรุ พระเก่า พระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่อง และทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย
ครับพระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพเจ้าที่กำจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลให้มารายหายสิ้นแล้วก็ท่านก็จะประทานความสุขความสบาย
ค่ะ ค่ะ ความสำเร็จ
อ่า
ค่ะ
ทรัพย์สินเงินทองบ้านที่เรารถยนต์มันอยู่ที่ท่านมีความเชื่อมีความศรัทธามากน้อยขนาดไหน
ค่ะอาจารย์ ถูกต้องค่ะ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ที่เรามองไม่เห็นมีเยอะขอให้ท่าน
มากนะคะ
เชื่อและศรัทธานะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับไปหาอาจารย์เบเบอร์อาจารย์เบขึ้นอยู่ข้างหน้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ท่านก็สามารถโทรไปสอบถามจะไปลงณหน้าทองณหน้าเงิน
นาเงิน
หรือจะไปไหว้ขอพรจากพระพิฆเนศแล้วทางสำนักเนี่ย
ค่ะ
จัดเครื่องไหว้ไปไหม
ก็มาที่จุดบริการเจ้าหน้าที่อะค่ะ ก็จะมีชุดบริการให้นะคะ ก็ต้องมีเล็กกลางใหญ่เอาที่ตามปัจจัยที่เราไปถึงเพราะมันเป็นความเชื่อความศรัทธาค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ คือที่เราพร้อม
ค่ะ
ถ้าไม่พร้อมเรื่องเงินทองท่านก็ไปยืนต่อหน้าพระพิฆเนศยกมืออธิษฐานได้เลย
ใช่แล้วก็มี หนูก็มีเตรียมอะค่ะกำยานมีดอกไม้สำหรับผู้ที่แบบไม่มีปัจจัยจริงๆแล้วอยากจะขอพรท่านเนี่ยเราก็เตรียมไว้นะคะ
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ว่าหนูตังไม่ถึงแล้วหนูไหว้ไม่ได้ใช่ไหมไม่ใช่นะคะ
ครับ
เราก็เอาตามที่กำลังเราไหวแล้วไปถึงค่ะ
ครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะ ครับความเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์จะบังเกิดในเมื่อมีท่านเมื่อท่านมีความเชื่อมีความศรัทธานะแบบจริงใจและใจจริงนะปาฏิหาริย์เกิดแน่นอนนะท้ายรายการอาจารย์เบ้อาจารย์เบ้
ศรัทธา
อวยพรหน่อยครับอวยพรหน่อยครับ
ค่ะ ก็พรใดอันประเสริฐนะคะ ที่อาจารย์ได้สั่งสมมาในทุกภพทุกชาตินะคะ ก็ขอน้อมกำลังคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และคุณทวยเทพเทวดาส่งตรงนะคะ ให้แฟนเพจที่ดูคุยเฟื่องเรื่องพระอยู่ในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่คำว่าร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้มนุษย์สมบัติโภคทรัพย์ โชคลาภจงบังเกิดเปิดมีกับทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับก็นี่คือรายการคุยเฟื่องเรื่องพระเราก็จะนำสิ่งที่ดีๆมาให้นะฮะท่านพิมพ์เข้าไปว่าคุยเฟื่องเรื่องพระก็มีช่องทางหลายอย่างใน Facebook หรือใน YouTube นะฮะหรือในแฟนเพจนะฮะครับก็พระบูชาพระเครื่องเหรียญอาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคลหรือพิธีกรรมต่างๆนะสำหรับวันนี้ก็ต้องให้ขอให้ทุกท่านโชคดีคิดอะไรขอให้สมความปรารถนาอายุยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดัง วันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นพระกรุ พระเก่า พระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่อง และทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย